ครับวันนี้เรามาอยู่กับปั๊มควายหน้าสี่นะ ยามาโตะ ชนเครื่องกับโกลเด้น 110นะคูโบต้าโกลเด้น110ดูอัตราการน้ำไหล นี่ส่งสาย200 เมตรนะ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะ นี่นาผมเองนะ กับข้าว หอมพวงเบอร์5นะหรือว่าจัดมินเบอร์5ส่งสาย200 เมตรนะ นู่นนะครับผมป่านู่นนะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่เครื่องกันนะครับ ครับนี่ก็เราก็มาถึงแล้วนะ ของ พอดี ของนาข้างๆ ไปยืมใช้ วันนั้นเอาเครื่องมาใส่อยู่ ครับผม นี่โกลเด้นครับโกลเด้น110นี่รถผมเอง4หน้า4 4กับ3แต่ผมใช้2เส้นนะ ใช้2เส้น เพราะว่า ช่วงที่เราตึงสายพานเนี่ยมันจะ มีความเขาเรียกอะไร ยืดหยุ่นได้เท่ากันนะ อีกเจ้าหนึ่งเมื่อวานนะ ผมก็ลืมถ่ายอยู่ เขาใช้เส้นเดียวนะเขาว่าเส้นเดียวของเขาก็ขึ้นอยู่ เราซื้อเส้นใหม่มาอยู่เส้นเท่ากันนะ ใช้ไปได้ครึ่งวันนะ สายมันเอาตึงเกินนะเอาตึงเกินนะ สายนี่แตกกระจายหมดนะ พูดถึงเครื่อง โกลเด้นนี่ ก็โอเคอยู่นะ ไม่แพ้คูโบต้านะหนึ่งเครื่อง นี่ครับผมนี่ GT 110 GT โตต้า ตอนแรกมาโตต้า ฝาครอบไปเป็นโตต้า แต่ตอนนี้เป็น GT 110 ไม่ต้องเร่งเยอะเลยฮะ แต่รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันนะ นี่ฮะ สายเดิมนะ เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างนะครับผม ที่ว่าผมเคยบอกว่ามันมีท่อ PVC 2 เส้น ต่ออยู่ ตัวครับผมชัน แหม ชันมากนะครับผมเนี่ย นี่ฮะ นี่เส้นสีเขียวนี่มันจะ5 เมตร แต่อีกเส้นหนึ่งมันจะ4 เมตร มาต่อท่อ หน้าสี่ หน้าสี่ฮะ รัดอย่างดีเลย นี่ไอ้ตรงนี่ฮะที่ผมว่ามัน ไอ้ตรงข้อต่อนี่มันเป็นข้อต่อเกลียวชนกันเกลียวตัวผู้เกลียวตัวเมีย ถ้าดีถ้ามียางซับหน้าแปลนมันถึงจะอยู่ ที่แรกผมใช้เส้นนี้นะ ไม่ได้ต่อไปทาง ข้างล่างอีกอันนึงเพราะว่าคิดว่าน้ำคงไม่แห้งไง อันนี้โอ้โหน้ำแห้งเลยเอามาอีกท่อนหนึ่ง ไอ้ปั๊มไฟรุ่นนี้เนี่ยมัน น้ำ สูงจากหัวกะโหลกของมันประมาณนิ้วหนึ่งมันก็ยังขึ้นนะ น้ำไม่โดดเหมือนหอยโข่ง หางยาวนะ แต่แห้งแล้วเนี่ย โน่นนะ เจ้าโน้นที่ข้างๆกันก็ยังอยู่นะฮะแต่นั้นเขา ต่อมา3 ท่อน ท่อ PVC หน้า4 3 ท่อนครับตอนนี้เขา หัวกะโหลกเนี่ย สูงไปเหนือน้ำนะฮะ เนี่ย สูบไม่ได้แล้ว อันนี้ยังถึงกลางคลองนะ ครับผมอันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ